อิสุดัตเตะสีขาวอานาอี สีขาวอาจะจะมันเป็นกระต่ายวุฒ มีมี่วุฒอ่างเปาวุฒอีดวนวุฒสีขาว
คงใกล้จะซ้อมแล้วล่ะค่ะ
เสียงฟ้า
พวกเราไปกันเถอะค่ะคุณ
เสียงเหมือนไอที่เตโวซัดจ๋าอยู่หมู่19เปียบอยู่นี่ค่ะ ธรรมจังพี่ที่เตโวเดี๋ยวสีขาวทำแบบนี้เดี๋ยวมาที่เตโวซัดจ๋าเปียบ
การก็เล่นไม่ดีนี่
ธรรมจังเล่นเปียโนไม่เก่ง
เต้นแล้วก็เลย
คุรินจังเล่นเปียโนเก่งคุรินจังซ้อมเปียโนคุรินจังเล่นเปียโนทำแบบนี้หน้าตาเสียงภาคเหมือนกับเป็นรัฐภูมิแซ่ลีอยู่ที่โรงเรียนบ้านบอนท่ามเปียบ คุรินจังทำแบบนี้เบอร์เลขที่30เป็นนิตยาแซ่เติน ทำแบบนี้เหมือนโฆษณา30วินาที30อันนั้นมันหน้าตามันนิตยาเปียบอยู่นี่จ้าคุรินจังทำแบบนี้หน้าตาเหมือนกับเอเวฟเปียบทำแบบนี้30นั่นมันนิตยา ทำเหมือนเวฟเหมือนกับฟูตี้บาวาซัมเปียบ ธรรมจังเล่นเปียโนมั่ว ธรรมจัง เล่นผิดแล้ว ได้ยินเสียงธรรมจังร้องไห้เพราะถูกเล่นเปียโนมั่ว ธรรมจังเล่นเปียโนผิด
ไม่เป็นแบบ
จังหวะไม่เท่ากันทำแบบนี้ไม่เก่งหน้าที่เด็กวัวสั้นจ๋าเปียบสีขาวเสียงฟ้าเสียงมาที่เด็กวัวสั้นจ๋าเปียบ
นั้นไม่ได้หรอกคุณฮานามิคะช่วยโชว์
อิสุดัตเตะ
เรียกเขานะคะ
สีขาว อิสุดัตเตะสีขาวอานาอีทำแบบนี้เสียงฟ้าเสียงมาที่เด็กวัวสั้นจ๋าเปียบกับอีดวนวุด สีขาวเสียงฟ้าเสียงมาที่เด็กวัวสั้นจ๋าเปียบ
เล่นผิดแล้ว
ธรรมจังร้องไห้ทำแบบนี้หน้าตามันที่เด็กวัวเปียบเดี๋ยวพี่นี่โดนสีขาวเสียงฟ้าเสียงหน้าตาเป็นเด็กชายที่เด็กวัวสั้นจ๋า
อะไรกันก็เล่นไม่ดีนี่นาเห็นบอกว่าตื่นเต้นแล้ว
ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงทำแบบนี้ไม่น่ารัก แม้หน้าตาจะเหมือนกับวูดดี้มาว่าซอบยับ
คุณพ่อของธรรมะจังโธ่คุณพ่อที่แล้วก็ไปยืนหัวโตแบบนั้นอีกแล้ว
ธรรมจังเล่นเปียโนมั่ว ธรรมจังเล่นเปียโนรู้สึกไม่ดีเลย
คะช่วย
พ่อของธรรมจัง
เรียกเขานะคะ
ถ่ายรูปกันเถอะ เตรียมกล้องถ่ายรูปถ่ายไว้ช้าๆธรรมจังเล่นเปียโนไม่เก่ง ธรรมจังเล่นเปียโนมั่ว เล่นผิดแล้วล่ะ ได้ยินเสียงธรรมจังร้องไห้ทำแบบนี้ไม่เก่งทำแบบนี้น่าที่นี่ว่าจะจับยับ ชิงอาบาน่ารักมากส่วนปุกก้าไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนเกาะฟรุตตี้บาร์มอสซัมเปียบ
ฮานามิใจเย็น
ธรรมะเอะ ใจเย็นๆนะ ธรรมะเอะร้องไห้เล่นเปียโนไม่เก่ง
ไม่เป็นไรนะลูก ลูกต้องเล่นได้
เล่นเปียโนมั่วซะเล่นต้นเป็น
ไม่ต้องร้องนะพยายาม
ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะพยายามให้แล้วนะ
ธรรมะจังจะทำได้ไหมเนี่ย
ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ
มินตี้ทำได้
ขอโทษ
ธรรมจังทำไม่ได้ ธรรมะเอกคือธรรมจังเล่นเปียโนมั่ว มั่วเข้าซะแล้ว
ฮะ
ธรรมจังเล่นเปียโนไม่เก่ง
ฮะคุณพ่อของธรรมะจังโธ่คุณพ่อนี่ละก็ไปยืนหัวเราะแบบ
โถคุณพ่อนี่แล้วก็ยืนกองให้แล้ว
มองมาทางนี้หน่อยลูก
พ่อธรรมะเอพ่อธรรมะเอ
นั้นไม่ได้หรอก
มาถ่ายรถธรรมจัง
คุณโฮนามิคะชุดพี่โชอยู่ห้องส่งเสียงเรียกเขานะคะ
คุณโฮนามิคะ
อุ้ยขอโทษครับผมลืมตัวไปหน่อย
คุณโฮนามิคะ
โถ่
โถเอ้ย ธรรมจังเล่นเปียโนผิดแล้ว น่าสงสารจังธรรมจัง ทำยังไงดีล่ะถ้าแบบนี้เหมือนพี่น้องคีออลุงหนูเป็นอะไรผู้หญิงร้องไห้ดอกมาจับเกิดอะไรขึ้นล่ะได้ยินเสียงธรรมะเอกคือธรรมะจังร้องไห้ในไอ้วุฒแล้ว
ไม่เป็นแบบนั้นหรอกลูกไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ห่วงไม่ได้หรอกคุณพ่อได้ที่สุดบนเวทีแล้วจู่ๆมันก็รู้สึกตื่นเต้น
ธรรมะเอกธรรมะจังรู้สึกสั่น สั่นไปทั้งตัว
ธรรมเอกคงใกล้จะซ้อมแล้วล่ะค่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะค่ะคุณ
ธรรมะเอกคือธรรมะจังซ้อมเปียโน
แล้วนั่นสินะ ต้องปรับตำแหน่งโฟกัสของกล้องด้วย
ทำหน้าที่ดีวุฒิจ๋าเปีย
คุณคะ ถ้าไม่เพลาๆลงบ้างจะถูกธรรมเอกโกรธเอานะคะ
คุณคะ ไม่งั้นเดี๋ยวธรรมะเอกโกรธทำแบบนี้
รู้แล้วล่ะนะ ฉันไม่รบกวนตอนเขาซ้อมหรอก
นั่นมันสีขาวเสียงฟ้าเสียงมาที่เดียววุฒิจ๋าเปีย
เริ่มซ้อมแล้วเหรอเนี่ย
ธรรมจังกำลังเล่นเปียโน
อะไรกันก็เล่นไม่ดีนี่นา
อะไรกัน อะไรดีขึ้นเหรอ
เห็นบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็เลยเป็นห่วง
เดี๋ยวเธอก็ตื่นเต้นย้อนก็เป็นห่วง
โอ้โหมุมดีมากเลย
ฮะคุณพ่อของธรรมะ
ธรรมะเอกเล่นเปียโนไม่เก่ง
โธ่คุณพ่อนี่ละก็ไปยืนหัวเราะแบบนั้นอีกแล้ว
โทษคุณพ่อนี่แล้ว ก็ นี่เด็กวัฒจ๋า
มองมาทางนี้หน่อย
สีขาวอ้าวเสียงฟ้าเสียงเหมือนที่เด็กวัฒจ๋าเปียบ
แบบนั้นไม่ได้
นี่ค่ะโมย่าทำแบบนี้
คุณโฮนามิคะชุดพี่โชอยู่ห้องส่งเสียงเรียกเขานะคะ
แม้หน้าตาจะเหมือนกับอะไรนั่นมันพัทรพลจ๋าอยู่หมู่สิบเปียบค่ะอยู่นี่ค่ะว้าย เดี๋ยวคุณรินจัง เดี๋ยวโมย่าเนี่ยมันหน้าตาเหมือนพัทรพลอยู่หมู่สิบอยู่นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไทย ใช่ไหมเดี๋ยวแกอีไอคิวตัวสีส้ม ทำไมไม่มีน้ำใจและคนดี ทำไมไม่ยอมแบ่งปันเอิร์ธเป็นบาร์มอส้มเอิร์ธเป็นมอสเดี๋ยวนี่ไทยสิหญิงพัทรดีอยู่แล้วชื่น
เป็นแบบนั้นหรอกลูกไม่ต้องห่วงนะ
ไอซ์เป็นจิตรพรจอมทะเลนยี่สองวรการ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
เอิร์ธเป็นเวฟถ้าแบบนี้จอมทะเลนไทยสิบหญิงภัทรวดีอุรชื่น
ไม่เป็นไรนะลูก
ธรรมจังเล่นเปียโนไม่เก่งธรรมจังเล่นเปียโนมัวเข้าซะแล้
ต้องเล่นได้ดีแน่จ้ะ นะไม่ต้อง คุณโฮนามิคะ
ว โมย่าทำแบบนี้ แม้หน้าตาจะเหมือนกับภัทรพลแซ่จ๋าอยู่หมู่10เปียกอยู่นี่ค่ะ ทำแบบนี้ น่ารักจังโมย่าน่ารักมาก แม้หน้าตาจะเหมือนภัทรพลอยู่หมู่10เปียกโมย่าเสียงพูดปานกลางขึ้นหรือปานกลางลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นทำแบบนี้ จอมทะเลนทำเอา15ฟุตอาคีตัวสีส้ม เออทำไมไม่มีน้ำใจเลยคนดี
เป็นแบบนั้นหรอกลูกไม่ต้องห่วงนะ
ทำไมไม่ยอมแบ่งปันเออเป็นบางมดส้มทำแบบนี้จอมทะเลนไทย10หญิงภัทรวดีอุลาชื่น ไอ้เป็นจิตตาพรจอมทะเลน22หญิงแก้ม พี่สาวอีวิเดตทำแบบนี้หน้าตาเหมือนธนภาเปียบ ปันปันพี่เจแต่พี่บอมริฟน้องหลาไม่น่ารักทำแบบนี้มาไว้กับไม้เซกาตอนเปียบฉันทำจุดจมูก
คุณพ่อของธรรมะจัง
บีเจ รัฐภูมิ เบบี้บ๊อบนัทลัดดา ริฟ จิตติพล บีเจเบบี้บ๊อบริฟน้องหลับทำเหมือนไว้กับไม้เซกาตอนเปียบ บ๊อบหล่อไรล่างรถถูกโดนนวลตีเอาคุณริจาทำแบบนี้เสียสายมารัฐภูมิแซลีอยู่บ้านน้ำยวนเปียบ กัมโบ กัมโบ Daisy gets lost.
ทามาเอะพ่อขอโท
The Amazing World Gumball ฟินทูพี่หมายถึงใส่แค่ตู้หูแล้วก็รองเท้าไง
ษ
สามีตีตรา ป๊บหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอาป๊บกับไลล่าเขาเรื่อยไปอีกกันทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนกันสุกิการรักภูมิเยอะป๊บหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอา
ไม่ต้องยอมนะ พยายามเข้าลูกต้องทำได้นะ
กัมโบ
Sorry, there's nothing I can do, sis. You broke childhood rule number 4.
ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ
Never get a toy out on a school bus.
โทษด้วยนะที่ทำให้เป็นห่วง
ซะแล้ว
Huh.
The Amazing World Gumball
Well, guess that's a lesson for all of us.
Dino Donkey Dash Get Daisy Back Cartoon Network Games
Please get the baby back for me. That's what big brothers are supposed to do.
I don't know. I'm not much of a fighter. I'm more of a
เดซี่ร้องไห้
coward? That's the word.
อินาอิสร้องไห้ทำแบบนี้ไม่น่ารัก เดี๋ยว โดนกัมบอดาวินเดียว
Okay, let me see what I can do. Hey, punk! Give me that donkey or else.
อินาอิส
Or what?
อินาอิส
Whoa. You do not want to know.
เพื่อนๆ แย่งตุ๊กตาเดซี่ของอินา
Really?
อิสเอาคืนมา
What if I do this? Then you'll unleash the full
กัมบอผีหลอ ก
fury of my terrifying anger.
กัมบอ
Give me that donkey or else.
ดาวินอินาอิสไม่รู้สิการได้ทำไมส
Or what? Whoa.
กายบานี่
You do not want to know.
กัมบอ
What if I do this?
ดาวิน
Then you
อินาอิสที่เราต้องจำ
want to know.
กัมบอลกระโดดน้ำดาวินยืนจมน้ำไม่น่ารักเลยเหมือนคุณครูวัฒนากาต่อยนาตรายเฮ้โบกะไลล่าดับสามีตีตรำนำเน็ตยานฮวินโบกะไลล่าทำแบบนี้เหมือนกับหมีแพนด้ากับกระรอกเปียกเป็นสามีตีตรำ
What if I do this?
ว้ายกำลังผีหลอก
Fury of my terrifying anger.
ผีหน้า
Mountains will shake, cities will crumble, the skies will be ripped apart, and the meteor of my wrath will grind you to
The Amazing World of Gumball Dino Doggy Dash Get Daisy Back Cartoon Network Games
dust. Oops. Oh man, kinda hope you buy the bluff.
เดซี่ช่วยด้วยคุณครูมาสุสกาตัวนั้นอันตราย เพื่อนเพื่อนแย่งตุ๊กตาของเอนาอิสเอาคืนมา อีนาอิสนั้นมันเจ้าแล้ว
Okay, we'll get it back.
เลสลี่เก็บตุ๊กตาเดดอทเดซี่มา
Oh.
โรงเรียน
Seriously, dude, you gotta give it back. My sister is blowing a fuse.
Sorry.
Oh, what is wrong with me? Ah, got it!
กัมบอลทำไม่ได้
I got it! I got it!
ดาวินทำได้
I got it. <clears throat> Why?
ตุ๊กตาเดซี่ของอินาอิสเอาคืนมา
Excuse me, Malak. Anais!
อินาอิส
Anais!
อินาอิส
What we found!
ใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆสเตฟานี
Wait a minute.
อย่าหวังของ ตัวพี่
That's not the real one.
นั้นไม่ใช่ตัวจริงนั่นเอง
No, it's much better. Look.
ตุ๊กตาเดซี่เป็นตุ๊กตาของเสีย
我是飞飞小绿，我爱跳舞跳舞，
ตุ๊กตาเดซี่ อุ๊ยตาหลุด
我是跳舞小
ตุ๊กตาเดซี่เปลวไฟไหม้ตายแล้ว
绿。
น่าสงสารจัง ทำยังไงดีทำแบบนี้เหมือนกับพินอคคิโอลุงหนูเป็นอะไร
We could tempt to pawn it off with a cheap replacement.
ผู้หญิง ร้องไห้โดนหมอจับ ผู้หญิงร้องไห้เขาไม่เก่ง
Where's my Daisy? Sweaty hands, nervous body language.
ตุ๊กตาเด ซี่ตายไม่งั้นเดี๋ยวอีนา
You know who got it, don't you?
อีเสียใจร้องไห้
No.
ไม่อะ
Your eyes were darted to the left. You're lying, aren't
เดซี่ไม่น่ารัก อีนาอีก็ไม่น่ารักกับบอดาวิก็ไม่น่ารักทำแบบนี้มันน่า
No.
จะดูของที่ว่าต้มยำนี่
It's Tina, isn't it?
โมยาโมยาหน้าตาให้เราพอ
Oh, yeah.
สตาเธอต้องผาแดงหมูสีอยู่
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
ที่เราเร็วว่าทำ ยาแล้วค่ะอยู่นี่ไง
You'll just have to go to Tino's place and get her back.
นี่อัน นี้ เกิดอะไรขึ้นนี่ว่าจะตาเดเคอี
What? Why me?
Because
ส้มโกดทำแบบนี้อันนี้ว่าเราดีกว่าละชื่น
you were the one who lost it in the first.
เด ซี่นะ
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
ฟังนะกัมบอลแล้ว ทำไมยังไม่มี
You'll just have to go to Tino's place and get her back.
เดซี่ ไม่มีนางเดซี่
What? Why me?
โป้งชี้กังนาง
Because
ไม่มีนาง เดซี่
you were the one. Listen, Gumball,
โป้งชี้กังนางเดซี่
Listen,
เดซี่ก็ไม่น่ารัก
Gumball, I am not.
ฟังนะกัม
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
บอ ฉันก็ ไม่มียอม ไม่มีเดซี่
You'll just have to go to Tino's place and get her back.
เด ซี่ไม่น่ารักอย่าโดนนี
What?
น่าแย่งกัดตุ๊กตา
Why me?
Because
เดซี่อีนา ส กัมบอตาแวววาว
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy. You'll just have to go to Tino's place and get her back.
ดาวินไม่ตาแวววาว
What? Why me?
Because spending the night without...
No.
It's Tina, isn't it?
No. Yeah, it's Tina.
ป๊บ น้องเป็ดอินดี้
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
ไลล่าแพร วา
You'll just have to go to Tino's place and get her back.
What?
สามีตีตราทูพี่หมายถึงใส่แค่ตุ้มหูแล้วก็รองเท้าไง
Why me?
Because you were the one who lost it in the first place.
อินาอิส ตาแวววาว
But I'm just a little boy,
กัมบอล ตาแวววาว
and she's a giant T-Rex.
But you are my big brother.
ไหนดูสิ อินาอิสกัมบอลอนตาแวววาวนะ
But I don't want to get my face pounded to a pulp. Fine, I'll go. But you two are coming with me.
โมย่าตาแวววาวลองทำอินาอิสกับกัมบอตาแวววาวดาวินไม่ตาแวววาวโม ย่าทำแบบนี้
Is that really her bedroom?
เสียงใสเหมือนพัทรพลแซ่จ๋าวอยู่หมู่
It's a dump. Literally.
10 เปียบอยู่นี่ค่ะทำแบบ
It's really sick.
นี้จบละเลนทำแบบนี้ทาย15เดี๋ยวเคอี
Oh, yeah.
เออซับกดทำแบบนี้
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
ทาย4 พัทร ดิวแล้วชื่อ
You'll just have to go to Tino's place and get her back.
ไดโนดองกี้ดัชโป๊กกับไลล่าเป็นหมีแพนด้ากับกาโร่
What? Why me?
Because you were the one who lost it in the first place.
สามี ติตรา ทำร้ายนาย
But I'm just a little boy, and she's a giant T-Rex.
เขาบอกว่าที่ว่าทำยัง
But you are my big brother.
โป๊ก หมีแพนด้าเป็น
But I don't want to get my face pounded to a
ดีเอ็ม ไลล่า กาโร่เป็นเวฟโป๊กรัฐภูมิหมอนสังไลล่าพี่สุนิสารันร่มเย็น
Fine, I'll go. But you two are coming with me.
โป๊กน้องเป็ด อินดี้ไลล่าแพรวาบีเจเป็นพี่บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนเวกับไอเซกับตอนเดียวนันยาทวิสโป๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวาโบเป็นหมีแพนด้าไลล่าเป็นกระรอกทำแบบนี้มันสามีตีตราบีเอ็มกับเวฟเบียบโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนกับเป็นบีเอ็มกับเวฟเปียบ
Scary. Is that really her bedroom? You do not want to know.
บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้
Really?
หญิงไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือน
What if I did this?
กับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ
Then you'd unleash. Ho ho ho. You do not want to know.
กระเบ้าผีหลอก
Really? What if I did this?
กระบอผีหลอกไม่น่ารัก
Then you'd unleash the full
แคนลูสกับบอผีหลอก
fury of my terrifying anger.
กับบอเขานิสัยไม่ดี พีน่า
Mountains will shake! Cities will crumble!
กัมบอไม่น่า รัก
Skies will be ripped apart! And the meteor of my wrath will grind you to dust!
พ่อครัวยนต์ตุ๊กตาเดซี่
Oops.
อุ๊บ
Oh man, kinda hope you buy the bluff.
ตุ๊กตาเดซี่ของเอนาอิสเอาคืนมา ไม่งั้น
Relax, sis.
เดี๋ยว
It's only a toy.
อินาอิสร้องไห้เพราะถูกโดนกระบอกนาวินตีเอา
Okay, we'll get it back. Oh. Seriously, dude, you gotta give it back.
หนู แอนเป็นจิงโจ้บีบี
My sister is blowing a fuse.
เป็นคิงโก้หนูแอนเป็นเวฟ
Sorry, guys, I gave it to Jude.
บีบีเป็นบีเอ็ม
Hey! Look what we found!
Daisy! Wait a minute.
อย่าเลยนะคะตัวพี่
That's not the real one.
ไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยเอง
No, it's much better.
ตุ๊กตาเดซี่เก่า
Look. 我是Daisy 小
ตุ๊กตาเดซี่
绿，
ของเสียหมด
小五角。
โอ้ยตาถลอนทะละถลอมาตุ๊กตาเดซี่เปลวไฟไหม้ตายแล้วตุ๊กตาเดซี่ตายแล้ว
We could tempt to pawn me off as a cheap replacement.
เดี๋ยว อินาอีเสียใจเพราะถูกโดนกระบอดาวินดา
Where's my Daisy? Sweaty hands, nervous body language.
อินาอิสบีบมือใส่ น้ำกระบอก
You know who started it, don't you?
No.
ปงชี้กลาง
Your eyes just darted to the left.
นาง ไม่มีนาง เดซี่
Your body line.
No.
โป๊ปเป็นบี บีไลล่าเป็นหนูแอนโป๊ปหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตี
It's Tina, isn't it?
No.
เอา
That's
บาร์บี้ผีเด็กผู้หญิงไม่น่ารัก
Listen, Gumball, I am not spending the night without Daisy.
หน้าตามันสารพาเบียบ ผีใสวิ เดช ทำแบบนี้หน้าตามันสารพาอยู่ให้บูเบีย
Just go to Tina's place and get her back.
บ
What? Why me?
Because
โป๊ปน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพร วา
you were the one who lost it in the first place.
ป๊อปหล่อไลล่าเพราะถูกโดนนวลตีเอา
I'm just a little boy, and she's a giant T-Rex.
สีแดง Some Scary Pictures
But you are my big brother.
Look closely
But I don't want to get my face turned into a pole.
สีขาว อ้าเสียงฟ้าเสียงเหมือนที่เด็กว่าแซ่จ๋าเปียบ
You do not want to know.
ตุ๊กตาเดซี่ก็ไม่น่า
Really?
รัก
What if I do this? Then
กำบอผีหลอก
the full
ทำแบบนี้นิสัย ไม่ดี
fury of my terrifying anger. Mountains will shake! Cities will crumble!
ป๊บน้องเป็ดอิน
The skies will be ripped apart!
ดี้ไลล่าแมวอ่ะ
Or my wrath will grind you to
โมยานายกบ
dust!
ทำแบบนี้
Oops.
ทำแบบนี้เก็บ
Oh man, kind of forgot his love.
จอมทะเลถึง ให้ดิว่าแค่เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธ Orange Angry Cartoon ทำแบบนี้จอมทะเลนทะลึ่งเจ้าเล่ห์ใส่ทำแบบนี้ไทย
Relax, sis.
สิบหญิงภัทรวดีอุรชื่น
It's only a toy.
ไดโน ดองกี้แดชสามีตีตราทำแบบนี้เหมือนนัทยาทวินส์ป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวาสามีตีตราทำเหมือนกับวุฒิบาบนส้มเบียบไลล่าอินอีสโป๊บเดซี่โป๊บบีเอ็มไลล่าเวฟอิสุดัตเตะสีขาวอานาอีไลล่าอาบน้ำร้องไห้น่าจะอึกจะอื้นเบอร์29นั่นเวฟ
Okay, we'll give it back.
Sneak in and grab Daisy. Be careful too much noise will wake Tina. Ina is Ina is กัมโบ โลกสุดอัศจรรย์ของกัมโบ คุรินจังหน้าเวฟหน้ากับวูดี้วอซัมเปีย คุรินจังไอเวฟกับวูดี้วอซัมเปีย